ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองปั๊มลมนะครับ แปลงไฟนะครับ
ก่อนเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและวิดีโอดีๆ
เดี๋ยวเราจะลองให้เขาตัดนะครับ ตัดแล้ว
ด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะลองให้เขาตัดนะครับตัดแล้ว ตัวนี้ได้ปั๊มลมมา เดี๋ยวเราก็จะให้เขาทำงาน ถ่ายตรงป้ายนะครับ เราจะให้เขาทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 380 โวลต์นะครับ มอเตอร์ 2.2 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้เป็นการต่อใช้ capacitor นะครับ ต่อแปลงไฟจาก 300 เป็น ครับ เดี๋ยวเราก็จะ มี FC ขอมานะครับ ก็จะมาไล่สายให้ดูนะครับ ตัวนี้ใช้ capa 2 ตัว แล้วก็ capa สตาร์ท 1 ตัวนะครับ ถอดปลั๊กเรียบร้อยนะ สายบนเป็น สายมาจากตัว pressure นะครับ ตัวนี้เราก็ถอดออกเลยนะครับ เดี๋ยวมาไล่สายกัน มาฝั่งนี้เลยครับ นี่นะครับ คาปา มีสาย ไปไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้คาปา 45 UF นะครับ เป็นคาปาลันนะครับ ตัวนี้นะ 2 ตัวนะครับ เห็นนะครับ แต่รูปร่างเขาไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับค่าเขาเท่ากันนะ ถ้าไม่เท่ากันจะมีตัวไหนตัวหนึ่งที่มันดึง กันนะครับเนี่ยนะขั้นตอนการใส่ก็ หลักที่1หลักที่2เลือกใส่ได้นะครับ ถ้าบอกว่าหลักที่3ก็ใส่ได้เดี๋ยวบางคนงงนะครับให้เราเลือกใส่ แค่คู่ไหนคู่หนึ่งก็พอนะ ใส่ตามนี้นะ ทีนี้ก็เป็นคาปาสตาร์ทนะ คาปาสตาร์ทก็จะมี ชุดหน้าทองขาวจำลองนะครับ นี่นะ คาสตาร์ท450 ไมโครนะครับตัวนี้นะใช้ตัวเดียว ขั้นตอนการต่อก็ จะมีสาย สวิตช์ที่ใช้ทดแทนนะปกติจะใช้เป็น เบเกอร์นะครับตัวนี้ก็ อันนี้เราก็ใช้เป็นสวิตช์แทนได้แต่ว่ามันจะไม่ทนถ้าเบเกอร์นะเพราะเปิดไปนานๆแล้วขาจะร้อนอาจจะมี ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ ถ้าใครมีเบเกอร์ก็ใช้เป็นเบเกอร์นะครับ ขั้นตอนการต่อก็แบบนี้เลย นี่แหละ ก็จะเหลือหางปลา2เส้น ก็มาจับต่อเลย นี่นะครับ ปลา2เส้นนะ ต่อทีละเส้นก็เข้าจุดเดียวกันครับ เข้าไปแล้วเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง ก็เข้าจุดเดียวกันกับคาปารัน คาปารันคาปาสตาร์ทเข้าจุดเดียวกันนะครับ แล้วก็ ขันให้แน่นเลยครับ ตัวนี้ ไฟนะครับ ไฟก็เข้า ขาแรกกับขา3
จับมอเตอร์ไว้
มอเตอร์นี่ต้องให้แน่ใจนะครับว่าเป็น380นะ จาก ให้แน่ใจว่าเป็น220/380นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น380อ่ะเขาจะหมุนได้แต่ พอเข้าโหลดเขาจะไม่มีกำลังนะ ถ้ามอเตอร์ที่พันมาแล้ว อาจจะไม่ 100% ว่าเป็น220นะครับ ทีนี้เราก็มาลองกันเลยครับ ขั้นตอนการ ลอง นะครับ เราก็จะ เปิดปิด ตัวนี้ที่ทดแทนหน้าทองขาวนะครับ อันนี้คือเปิดนะ ทางเลขหนึ่งเนี่ยนะ ทางขีดหนึ่งนะถ้ามาทางศูนย์นี่ก็คือปิดนะครับ นี่คือเปิด เราก็เปิดไว้ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู มิเตอร์แอมป์ด้วยนะ นี่นะ เดี๋ยวโฟกัสเข้ามาดูเลขศูนย์ก่อนครับ หน้าเลขศูนย์ก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายมุมกว้างเลยครับ แล้วก็จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ โฟกัสเข้ามาดูกระแสแอมป์หน่อยครับ กินอยู่ที่ 9.2 นะครับ เขาก็จะค่อยๆขึ้นตามโหลดนะครับ เขาจะขึ้นไปถึง 10 นะ 9.5 แล้วนะครับ 9.9 แล้ว ดูปั๊มลมนะครับ นี่ก็ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้เขาหน้าทองขาวเขาเปิดอีกทีนึงนะครับ เราก็จะลองปล่อยลมดู ถ้าเขาตัวเนี้ยถ้าเขาหมุนแล้วเราก็ต้องมาปิดเขานะครับ ประมาณ เรานับ 1 2 3อย่างเงี้ย มันแล้วแต่โหลดนะครับ ส่วน เดี๋ยวเราจะรอให้มันตัดนะครับตัดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะ ส่วนน้องๆที่ขอตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวแวคคัมนะ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูก่อน เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ พวก เป็นออกซิเจนปลาอะไรพวกนี้นะ ถ้าสมมติมอเตอร์ถ้ามันเป็น220จริงๆ ถ้ามันหมุนได้แล้ว ยังไงก็หยุดยากนะครับ หยุดยากหลบนะครับเผื่อมันมีกระเด็นไปทางนู้น นี่นะครับ ถ้ามอเตอร์220จริงๆอ่ะจะหยุดเขายากนะครับ ก็ตัวนี้ก็น้องๆขอมานะครับ ก็เพิ่มเติมไป ถ้าสมมุติว่าเราเอา300มาแปลงนะ ถ้ามันให้ตัวได้แล้วหมุนได้เนี่ย การที่เราจะไปหยุดเขาเนี่ยหยุดยากนะครับ ตัวนี้เราต้องไปดูให้แน่ใจว่ามันเป็น220จริงหรือเปล่า หรือเขาพันมาแล้วประมาณนี้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู การสตาร์ทซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ โอเค ตัวนี้ลมเขาตัด ถ้ามอเตอร์สตาร์ทแล้วก็ เราก็ต้องปิดนะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวจะสตาร์ทมอเตอร์ให้ดูหลายๆรอบนะครับ นี่ก็จะสตาร์ทอีกนะครับ สตาร์ทอีกนะครับ สตาร์ทอีกนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ลาไปแค่นี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สำคัญเลย ฝาก FC กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องเมียช่างด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะคะ แชร์ไปให้ญาติพี่น้องให้เพื่อน ที่เรียนอยู่นะคะ หรือว่าลูกหลานท่านที่เรียนอยู่ก็สามารถเอาคลิปนี้ไปเพิ่มเติมความรู้ได้นะคะทำงานวิจัยส่งอาจารย์ได้เลยค่ะเนาะคลิปนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ